ขอบคุณครับ
ค่ะ โอ้ ตื่นเต้นนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่minicon
ค่ะ
ต้นจอย
ค่ะคู่ที่แซ่บที่สุดใน
แซ่บที่สุดคุณภาพและแซ่บที่สุด
ถูกต้องค่ะ
ใช่ป่ะ
วันนี้รับรองว่าเรามีเรื่องแซ่บๆมาเมาแน่นอนนะคะ
หรอเรื่องตัวเองหรือเปล่า
เรื่องคนอื่นบ้างก็ได้
ก็จะบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะเราสองคนเนี่ยแบบคือไม่มีใครจับไงแต่อยากไงอยากร้องด้วยกันไง
ใช่อยากมานานแล้วว่า
อยากมานานแล้วอะไรอย่างนี้
คันอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เราได้ร้อง Always คู่กันนี่แบบ
ยังไงครับตอนนั้นมีผิดคิวใช่ไหม
เฮ้ยดีใจมาก ฮะ
มีผิดคิวด้วยนะ
มีนิดนึงในการที่เราก็โอเคท่อนนี้แบบเราจะไม่ไหวแล้วเราร้องมันเราเหนื่อยมากแล้วก็อู้เยอะมาเราต้องร้องคู่กันนะคะอู้เยอะเลยอีสานเอาเราเงียบทำไม
ลืมไปเลยท่อนนี้ก็คือ
แล้วคือหายใจแบบนี้ด้วยแล้วคือแบบโอเค
ถ้าใครกลับไปดูนะครับต้องไปย้อนดูว่าจะเห็นว่าจอยโอ้ยเยอะเลยอิส
เธอ คือเหนื่อยแล
จริง จ้ริงๆแล้วคือต้องมารับข้างหลังแต่ว่าลืมไง
ว คือเราก็คิดว่าหายใจได้เมื่อไหร่ไงพี่ต้นก็ร้องอีกคนนึงอยู่แล้วไงแต่เผอิญว่าพี่ต้นน่ะน้าเราหมดลมเหมือนกันลืมอะไร
acting อยู่ไง
something หรือว่าตั้งใจหรืออะไรก็ไม่รู้เป็นนายตำรวจใช่ไหมแล้วคือ
คืออะไรวะวันนั้น
แต่ชุดตำรวจคืออะไร
ใส่เสื้อตำรวจคืออะไร
คือแล้วเป็นเมียตำรวจท้องคืออะไร
แล้วมีนี่ด้วยมีอะไรนะ หัวใจปิ้ง
อ๋อมีปิ้งหัวใจแล้วควักหัวใจออกมาโยนไม้ทำไมคือใครจะกิน
ถามว่าเขารู้ไหมว่าหมายถึงอะไร
ไม่รู้เราอะไรทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ
มันเป็นคอนเซปต์อะไรนะหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านสำราญรักใช่ไหมคะ
หมู่บ้าน
เอาชุด
ชุมชนแห่งรัก
เอ๊ะมาจากไหนแล้วเนี่ย
ไหวปะ
โอเคช่างมันเถอะ
เฮ้ยคุยเรื่องอะไรต่อดีอะ
เรื่องอะไรดี
จริงๆจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยแบบมีอะไร
เฮ้ยมีประเด็นใหม่มาเนี่ยเฮ้ยช่วงหน้าว่ามีรุ่นน้องอ่ะเลียนแบบเราอ่ะ
มีประเด็นเยอะนะ มีรุ่นน้องเลียนแบบอ่ะ
รับไม่ได้อ่ะอุตส่าห์ทำให้ดูว่ามันไม่ดีนะยัง
เขาคงคิดไงว่า พี่ต้นกับพี่จอยทำแล้วทำไมบอกแล้วโดนแค่นิดเดียว
อ๋อก็เลยแบบงั้นรับได้ไม่
แต่หารู้ไหมว่าเนื้อความมันต่างกันมากนะของเราแค่ where are you แล้วเว้ยเฮ้ย นึกออกปะ
ใช่ปะ จริงเหรอมีแค่นั้นจริง
คิดดูว่า where are you ยังโดนขนาดนั้น แล้วปีนี้จะโดนอะไร
แล้วนางมาเต็มเลยเขียนอะไรมั่งไม่รู้โอ้ยคุณพระอย่าให้ผิดพลาดเลยค่ะคือแบบว่าอันนั้นเขาก็เราก็ทำให้ดูแล้วว่ามันไม่ควรทำนะคือทำแล้ว
มันไม่ควรนะ
การอดข้าวเย็นเป็นอะไรที่
ไม่แต่ถ้า
แทบตายอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องขอแถลงไขว่าจริงๆแล้ว ถ้าไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าเราแบบฉลาดมากเลยเราบุกเบิกเนอะปะ
ถูกต้องคือจะเล่าก่อนเลยว่าอันนี้คือไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะตอนแรกอ่ะจะนั่ง ขับถ่ายอยู่ในห้องน้ำอะค่ะแล้วก็แบบมันรู้สึกว่าเอาจริงตอนนั้นคือท้องผูกผักไม่ค่อยมีให้กินนะแล้วก็จะอยู่ในห้องน้ำใช้เวลานานแล้วเราไม่รู้จะทำอะไร
แรง ผลไม้เขาก็มีไหมกินแต่หมูกินแต่ ข้าว ผลไม้เขาก็มีเสิร์ฟ
ข้ามมันไปข้ามมันไป แล้วก็เราก็เลยเอามือถือขึ้นมาเล่น
อ่ะเดี๋ยวนะไอเดียนี้ใครเป็นคนค้นพบวะแกหรือพี่วะ
ก็ ฉันเอง
แกใช่ไหมอ่ะโอเค
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็นั่งดูแล้วเฮ้ยมันพิมพ์ทำไมวะมีโน้ตไว้ทำไมหรืออะไรสักอย่าง เอ๊ะมันกดมันมีลูกศรชี้ไปแล้วเอ๊ะมัน send หน้า
สามารถบลูทูธโน้ตได้
บลูทูธเฮ้ยเอาแล้วไงบลูทูธแล้วเราก็เดินไปห้องน้ำชายเลยจ้าพี่ต้น ด้วยความแบบ alert มากเฮ้ยพี่ต้นออกมานี่ด่วนเลยกล้องก็รู้ดีมากเลยอยู่บนหัวกระบาลเฮ้ยขอโทษค่ะ กล้องเนี่ยอยู่บนศีรษะค่ะ
ต้องรู้งานมากจริงๆ
แล้วก็หมุนมาแล้วเราก็กล้องแล้วก็แล้วมันจะมีรูปหนึ่งที่เขาแคปไว้ด้วยที่เราไปบายกล้องคือเรากำลังหนีความผิดอยู่
เออ ใช่เรากำลังเรียนอยู่แต่จริงๆแล้วเราบอกเฮ้ย มันบลูทูธได้เหรอเฮ้ย
ใช่คือวิกนั้นเราอึดอัดไง เราก็เลยแบบต้องคุยกันหน่อยนะแต่ยังไม่
มีใครรู้บ้างว่าไป นินทาผู้คนในห้องตู้ปลากัน
มีใครรู้ไหมคะ
มีใครสังเกตนะจริงๆห้องนี้มันลับนะ
รู้เหรอคะไม่รู้เหรอ
มันลับนะ
คือแบบเราแกล้งตายไงเราบอกเฮ้ยพี่ต้นไปซ้อมกันดีกว่ากินข้าวเสร็จแบบไปซ้อมไปซ้อม
ไปซ้อม แล้ว เปิดเพลงแบบ volume ดังสุดแล้วจ่อไวเลสเลย
แล้วก็เอาไวเลสแทงออกมา แล้วเปิด
แล้วก็เปิดเพลง อย่างนี้เลย
ตลอด
จริงๆ
คืออันเนี้ย จะถามว่าเราเลียวไหมเราก็เลียว
เราก็เลียวไง
นะแต่ว่า
ก็จับได้ก็ยอมรับไง
ก็ยอมรับเราก็ยอมลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมั่นใจแล้ว
ไม่จริงเราว่าทุกอย่างมันมีช่องโหว่ของมันด้วยเราก็แค่ใช้แบบ
ช่องโหว่ให้เกิดประโยชน์
ช่องโหว่ของมันให้เกิดประโยชน์ใช่
มันอยู่นอกกฎหมายไงไม่รู้
เฮ้ยแต่โอเคเลยนะ
โอเคใช่ป่ะ
ก็ไม่โดนจับได้เท่าไหร่
ไอ้ที่เขียนเนื้อความหนักๆนะ
ว่า
ก็รอดไปเราไม่ขอเปิดเผยจริงๆเพราะว่าถ้าเราเปิดเผยเราก็ตายอยู่ดี ใช่ไหม
เนื้อความแย่มาก
แย่มากแย่มากแย่มากจริงๆแล้วเอาเถอะช่างมันเถอะ เอาเถอะฉันร้องต่อดีกว่า
อ่ะไปเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณพี่ต้นค่ะ
บ๊ายบาย